เรื่องราวของธิดายักษ์กับพญานาคจะเป็นยังไงนั้น เชิญรับชมได้เลยค่ะ เรื่องราวของพระนางแก้วทิพย์ยวดีนาคนาคี นางนาคีที่เกิดจากพญายักษ์กับพญานาค ธิดาท้าวลาเมศ ผู้เป็นราชนัดดาของท้าวเวสสุวรรณนาคราช กับพระนางสุกัญญานาคินี พระราชนัดดาเจ้าย่าอุสาอนันตวดีนาคราช พระนางแก้วทิพย์ยวดีนาคนาคี มีพระวรกายสีขาวประกายทอง เศียรและพระนาภีเป็นสีชมพูแสด ร่างมนุษย์นั้นเป็นสาวงาม ผมยาวหยักโศก มีแก้วมณีสีชมพู ทรงมีวาจาเป็นเลิศ เด่นด้านวาทศิลป์และการเจรจา จึงได้รับแต่งตั้งจากท้าวเวสสุวรรณให้เป็นทูต ส่งข่าวสารและสานสัมพันธไมตรีระหว่างเมืองยักษ์และเมืองพญานาค ทุกครั้งที่พระนางมาเยือนเมืองพญานาค พญาดำแสนสิริจันทานาคราช จะเป็นผู้อารักขาและพาไปพบกับพญาอนันตนาคราชด้วยพระองค์เอง พระนางแก้วทิพย์ยวดีนาคนาคี ทรงเป็นที่รักและเอ็นดูของพระยาอนันตนาคราชเป็นอย่างมาก ด้วยความที่พระนางช่างเจรจาพาที กิริยามารยาทที่อ่อนหวานและทรงพลัง พญาอนันตนาคราชได้สร้างตำหนักรับรองพระนางโดยเฉพาะ โดยจะจัดสรรสิ่งที่พระนางชอบมาให้ พระนางจึงมาเที่ยวเล่นที่วังพญาอนันตนาคราชแห่งนี้อยู่เป็นประจำ วันหนึ่ง พระนางกลับไปยังบ้านเมืองยักษ์ของตน ได้พบคู่มั่นหนุ่มที่พระบิดาจัดสรรให้ กำลังลื่นเริงกอดรัดกับนางยักษ์ตนอื่น และยังบอกอีกว่า การมั่นหมายเกิดจากผู้ใหญ่บังคับ ตนนั้นไม่ได้รักนางเลย เพราะพระนางนั้นเป็นบุตรที่เกิดจากยักษ์กับนาค คำพูดนี้เหยียบย่ำน้ำใจพระนางยิ่งนัก พระนางผู้เพียบพร้อมไปซะทุกอย่าง แต่กลับถูกคู่มั่นที่นางรักมาก ดูถูกและนอกใจ พระนางจึงหนีไปหาพญาอนันตนาคราช และเจ้าย่าอุสาอนันตวดีเทวี ผู้เป็นญาติ และไม่ยอมกลับมาเมืองยักษ์อีกเลย พญาดำแสนสิริจันทาได้เข้าปลอบโยนพระนางจนสงบสติอารมณ์ได้ นานวันพระนางก็เริ่มเปิดใจ และนึกรักพญาดำแสนสิริจันทา แต่ก็ไม่อาจกล้าแสดงออกไป เพราะพญาดำแสนนั้นมีมเหสีอันเป็นที่รักยิ่งอยู่แล้ว พระนางนั้นเข้าใจหัวอกลูกผู้หญิงดี จึงตัดใจจากความรักครั้งนี้ พญาอนันตนาคราชหาคู่ให้พระนางอยู่หลายครั้ง แต่พระนางก็มิได้ตกลงปลงใจกับใคร ยังคงเก็บความรู้สึกเรื่อยมา จนเมื่อพระนางหมดอายุขัยลง พระนางก็ได้อธิษฐานว่า ในภพชาติหน้า ขอให้ได้มีคนรักที่จริงใจ มีรักเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น พระนางแก้วทิพย์ยวดีนาคนาคี มีอายุขัยในเมืองนาค หนึ่งพันสองร้อย ปีทิพย์ และได้เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารสืบต่อไป และนี่ก็เป็นเรื่องราวในอดีตชาติของลูกค้าท่านหนึ่งนะคะ ที่มาให้อาจารย์วาดและสื่อองค์ให้ อาจารย์กบนักวาดองค์เปิดสายพยานยินดีที่ได้ทำหน้าที่ให้กับลูกค้าทุกท่าน ขอบคุณค่ะ